ฝึกอานาปานสติไปเลย นะ ฝึกกำหนดลมเข้าลมออกนะหรือจะเอาพุทโธบวกเข้าไปก็ไม่มีปัญหาพุทเข้าโธก็ได้เห็นไหม นะ อ่ะ มันไม่ได้มีปัญหาถ้าอะไรก็ตามถ้ามีสติอยู่ในลมน่ะนั่นแหละคืออานาปานสติ นะจะกล่าวไปยาย ฮะ ลองฝึกดูสิ มีสติอยู่ในลมหายใจเข้าออกนั่นแหละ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  ฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อสติตอนนี้กับลมมันเป็นอันเดียวกันเนี่ยลองดู ลองดู นะเราจะรู้เองแหละว่ามันมีกำลังขนาดไหน สติตัวเนี้ยกับลมเนี้ย ลมนี่เป็นสมถะสตินี่เป็นวิปัสสนาต่อไป จะเกิดเป็นวิปัสสนาญาณ ตัวปัญญาจะเกิดไงนี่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 ปัญญาไม่ใช่คิดนะ ถ้าคิดแต่ไม่ใช่ปัญญา ผู้รู้ไม่คิดผู้คิดไม่รู้จำไว้ นะ ฝึกเพื่อจะหยุดคิดนี่แหละ พอบอกว่าให้หยุดคิดเนี่ยไม่ใช่ไปคิดที่จะหยุดคิดเองนะมันก็ผิดวิธีอีกแหละ ฮะ คือแค่ฝึกลมหายใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะแยกกันออกเอง เราไม่ได้ไปแยกอะไรออกหรอกไปแยกขันธ์สี่ขันธ์ห้าอะไรหรอกมันแยกกันโดยปริยาย ถ้าเราดูลมอย่างเดียวเนี่ยมันจะแยกออกมามันจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าเวทนาไม่ว่า อะไรต่างๆเราจะเห็นการทำงานของขันธ์ห้าทุกกระเบียดนิ้วนั่นแหละการรู้แจ้งจริงๆนะไม่ได้ไปรู้อะไรหรอกรู้สึกตัวนี่แหละนะมีสติรู้สึกตัวอยู่นะรู้แจ้งในตนรู้แจ้งในทุกข์นี่แหละนะไม่ได้ไปรู้นะไม่ได้ไปผู้วิเศษไปรู้นั่นรู้นี่ไปหรอกนะ
เอ่อเราปฏิบัติโดยไม่ต้องรู้พระไตรปิฎกได้ไหมครับ ปฏิบัติตามจริงรู้ความจริง
อ่านหนังสือไม่ออกสักตัวก็บรรลุธรรมได้ยิ่งง่าย สมัยก่อนไม่มีโรงเรียนหรอก <laughs> มันถึงพระอรหันต์เยอะไงทุกวันนี้มันรู้เยอะ ฮะ อ่านหนังสือไม่ออกสักตัวก็ไปดูลมหายใจพระพุทธเจ้าสอนก็ไปนั่งดูลมอย่างเดียวก็บรรลุไปได้หมดแหละ สมัยนี้มันรู้เยอะมันสงสัยเยอะมีแต่ความเต็มไปด้วยความคิดเห็นไหมเต็มไปด้วยความสงสัย เห็นไหม ฮะ จำไว้ไม่ต้องรู้รู้ชื่อธรรมะสักชื่อก็ได้ เห็นไหม ดวลกันเลยพวกรู้เยอะๆเนี่ยอย่างหลวงปู่สิงห์กับหลวงปู่ขุนเนี่ยหลวงปู่ขุนนี่นะโมเนี่ยท่องอยู่เดือนหนึ่งยังไม่จบเลยนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตเฉยๆ หลวงปู่สิงห์สามเดือนเนี่ย อ่ะเนี่ยลูกอาจารย์ตัวภพเล่าให้ฟังฟังอาจารย์ตัวภพ หลวงปู่สิงห์นี่ สามเดือนจบอภิธรรมอ่ะเขาเรียนสามปีหลวงปู่สิงห์เรียนสามเดือนจบหมด แต่หลวงปู่ขุนเนี่ยโอ้ยเฉพาะนะโมนี่ก็ฝึกอยู่เป็นอาทิตย์ก็ยังไม่ได้ เห็นไหมแต่พอไปปฏิบัติเนี่ย คนละเรื่องเลย <laughs> หลับตาลงนี่มีแต่ความคิดมีแต่ความสงสัย หลวงปู่ขนไม่รู้อะไรดูเลย <laughs> ไปเลย หลวงปู่ขุนนี่ต้องกลับมาสอนหลวงปู่สิงห์อ่ะ ฮะ ผู้ที่ไม่รู้หนังสือเนี่ย ฮะ ผู้ที่รู้หนังสือเนี่ยไม่เคยสงบเลย เต็มไปด้วยสัญญาอารมณ์ต่างๆความสงสัยลังเลไปสักทุกอย่างฮะ เห็นไหม
เห็นเขาว่า คือพระอรหันต์เนี่ย ปรารถนาจะมาช่วยมนุษย์อีกรอบหนึ่งถึงกลับมาเนี่ยมันมันมีเหตุอะไรครับหลวงตาที่สามารถที่จะมาเกิด
ไม่ ไม่มีหรอกไม่มีปรารถนาอะไรเลย
ครับ
แสดงว่าพวกนี้ไม่เคยเป็นพระอรหันต์ อย่าไปพูดเลยเหม็นขี้ฟัน
มันเป็นเหตุของการเกิดได้อยู่นะครับหลวงตา
ไม่มีทาง
ครับ
ท่านดับเหตุของการเกิดแล้ว ท่านสิ้นแห่งการเกิดแล้วสิ้นภพแล้ว ฮะ มีแต่คนมาบ้าเนี่ยแหละมาสอนกันอยู่เนี่ย มึงอย่ามายุกูนะ <laughs> อันนี้เรื่องจริงฟันลงเลยล้านเปอร์เซ็นต์เลยไม่สงสัยเลยหัวใจดวงเนี้ย ฮะ ไม่มีไม่มียั้ง นี่ฟันไปเลยไม่มีทาง อย่าว่าแต่ นี่มันยังมาพูดเลยนะว่า อ่าว่าเนี่ยหลวงตานี่บอกว่าเกิดเจ็ดชาติไม่ได้เกิดเจ็ดชาติโสดาบันก็ไม่ได้เกิดเจ็ดชาติถ้าพระโสดาบันเกิดเจ็ดชาติเนี่ยเป็นสัสสตทิฏฐิเป็นมิจฉาทิฏฐิ ฮะพระโสดาบันเนี่ย พระอานนท์ก็เป็นโสดาบันไม่ใช่เหรอชาติปัจจุบันเนี่ย ฮะ ก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ในชาติปัจจุบันไม่ใช่เหรอ นี่เขาไม่ไม่เข้าใจเรื่องหลักกิจจปฏิจจสมุปบาทเลย ฮะ จำไว้ ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยไม่มีทางไหนเลยที่พระอรหันต์จะกลับมาเกิดที่จะมาปรารถนาโน่นปรารถนานี่ท่านไร้ความปรารถนาหมดอนาคตแล้ว ไม่มี ฮะ เข้าถึงอรหัตผลไม่มีปรารถนาหมดปรารถนา หมดทุกอย่าง จะบอกให้ ถ้ายังไม่ตายทรงธาตุทรงขันธ์อยู่เนี่ยก็เป็นปกติอยู่เงี้ย นะ ไม่เกี่ยวกับร่างกายเลย ฮะ ดูไม่ออกหรอกคนโง่นั่นน่ะ นะ อย่าไปตีความพระอรหันต์พระอนาคามีกลับมาเกิดเนี่ยบ้าสุดๆเลยเนี่ยถามกูก็ได้นะไม่มีทาง ไม่ต้องไปถามองค์อื่นหรอกเนี่ยถามพระสิ้นคิดเนี่ย อนาคามีเนี่ย ไม่มีทางที่ย้อนกลับมาได้อีก นะอย่าไปว่าจะอรหันตผลเลย นะ จะบอกให้ นะ องค์นี้มีเงินกูจะมีที่ไหนอ่ะตอนนี้กูติดหนี้กูกำลังกู้อยู่เนี่ย เขามาขอกูก็ให้ไป กูมีถ้าไม่มีกูก็ไม่ให้ นำคำสอนอยู่ในพระไตรปิฎกนั่นแหละอยู่ในพุทธพจน์พระวจนะนั่นแหละนะแต่นำไปปฏิบัตินะไม่ใช่ไปตีความ นะ ลงมือทำไงทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำเมื่อปฏิบัติแล้วมันเป็นปัจจตังเราจะเข้าได้รับผลเองได้ถึงเอง นะ ความสิ้น นะสงสัยสิ้นภพสิ้นชาติจะเข้าไปถึงเอง นะจำไว้ ไม่ต้องไปถามคนอื่นนะต่อไปนะมาถามกูเนี่ย นะเรื่องพวกเนี้ยจริง นะ
มีเรื่องเชื่อมจิตเข้ามาด้วยครับหลวงตา
โอ้ยมันบ้า ตลก
เอ้าหลวงตาครับอยู่ในขันธ์ห้านี่มันถอดจิตตรงไหนของขันธ์ห้ามาครับหลวงตา
ถอดมาทำไมอ่ะมันถอดไม่ได้ อย่ามาขี้โม้เลย ฮะถอดได้จากกางเกงกับเสื้อผ้านั่นแหละ ฮะ เชื่อมรูขี้กูเนี่ย ฮะกูจะพูดยังไงแล้วพูดมาหลายครั้งแล้ว ฮะ มันไม่ใช่เชื่อมจิตกับโลกจิต ธรรมะมันต้องปฏิบัติเอาเข้าถึงเองเป็นปัจจตังเวทิตโบวินยูหินะ ฮะ ตรงตรงตัวเนี่ยนะ บางคนบอกโอ้โหจบปริญญาเอกปริญญาโทเนี่ยเป็นมีความรู้เยอะที่ไป เชื่อเขาเนี่ยอวดตัวเองเสียสถาบันก็จะไปอวดเลยนั่นน่ะ นะ เรียนมาสูงก็ไม่ใช่ว่ามันรู้นั่นน่ะยิ่งโง่ลึกเลยซ้ำไปบางทีนั่นน่ะเห็นไหม ฮะ อยู่เนี่ยจบเนี่ยปริญญาเอกอะไรเนี่ยอยู่เนี่ยอีหนึ่งมาหากูเนี่ยนะ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเนี่ยโอ้โหพอมานั่งสมาธิมันโคตรโง่เลย นั่งคิดอยู่ทั้งวันทั้งคืนน่ะ หาความสงบไม่มีหรอกคิดมันรู้เยอะไง จนมากราบกูบอกว่าโอ๊ยหลวงตาทำไมหนูโง่ชิบหายเลยว่างั้น ใช่มึงกับสัญสลัดสัญญาได้ยากเพราะมันรู้ยากมันรู้เยอะ นะ มันตีกันอยู่ในหัวเนี่ยความคิดนะ จำไว้
คิดวิปัสสนูปกิเลสบ่อยๆ จะดีกับชีวิตประจำวันไหมครับหลวงตา
วิปัสสนูเนี่ยมันก็เป็นเป็นวิปลาสนั่นแหละมันจะมีอะไรดีกับชีวิตล่ะนะวิปัสสนูเนี่ยก็หมายถึงว่า เห็นผิดนั่นแหละ ความเห็นวิปลาสนั่นแหละพระพุทธเจ้าใช้คำว่าความเห็นวิปลาส ทุกวันนี้มันความเห็นที่อะไรนะ จำไว้ ยังไม่เข้าเข้าผู้มาถึงอริยะแหละเรียกว่าความเห็นถูกต้องหมด มันเต็มไปด้วยความสงสัยหมดเลย จำไว้นะปุถุชนก็สงสัยพระโสดาบันโสดาบันก็สงสัยสกิทาสกิทาก็สงสัยอนาคาอนาคาก็สงสัยพระอรหันต์ จำไว้ เพราะขั้นยังไม่ถึง นะมันย่อมสงสัย อ่ะปหนึ่งก็สงสัยปสองนั่นแหละปสองก็สงสัยปสี่เพราะยังเรียนไม่ถึง ฮะปสามก็สงสัยปสี่เห็นไหมพอถึงปสี่แล้วมันก็ต้องรู้ปหนึ่งเห็นไหมการที่จะกลับมาเกิดเนี่ยเห็นไหม มันก็มีแต่ปุถุชนนี่แหละเวียนว่ายวัฏสงสารเรียกว่าเวียนวนเวียนว่ายเป็นวงกลมอยู่ในสังสารวัฏ ฮะ พระอริยเจ้าระดับพระอรหันต์ท่านออกออกจากสังสารวัฏแล้ว ทำลายแล้วซึ่งเชื้อหรืออาสวะ ฮะ พระพุทธเจ้าก็เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งที่เรียกว่าพระพุทธเจ้า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ก็หมายถึงเป็นเจ้าแห่งธรรมเฉยๆเป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองต่างกันตรงนี้ส่วนอรหัตผลที่เป็นสาวกนี่คือนำเอาคำสอนมาปฏิบัติแล้วบรรลุตามก็เท่าๆกันนั่นแหละรู้นั่นน่ะอริยสัจสี่เหมือนกัน ฮะ จะต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงตรัสรู้เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านเป็นสัพพัญญู เขาเรียกว่าพุทธเจ้าเป็นเจ้าแห่งธรรมเป็นเจ้าแห่งพุทธะผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองเป็นคนแรก ฮะ ผู้เป็นอริยสาวกนี่ก็หมายถึงพระพุทธเจ้าไปเทศสอนแล้วก็บรรลุธรรมตามเรียกว่า อรหันต์เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นไหม อ่า เพราะเป็นเจ้าของผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองแต่พระนี่สิบวชอยู่ใน ศาสนาพุทธนี่ มันสำคัญตรงนี้ ถ้าถ้าคุณจะศรัทธาเป็นหมอผีเป็นหมอธรรมเป็นหมอปลุกเสกเป็นฤาษีเนี่ยไม่ผิดเลย เข้าใจไหมเขาจะสอนยังไงก็ได้ในความเชื่อของเขาแต่ในเมื่อเป็นเรียกตัวเองว่าพุทธะหรืออ่าอ่าเป็น พุทธสาวกเนี่ย เป็นกุลบุตรกุลธิดาเนี่ยใส่ผ้ากาสาวพัดจะมาสอนแบบเนี้ยมันไม่ได้ ใช่ไหม อ่าถ้าคุณจะนับถือศาสนาคริสต์นั่นนะมันก็เป็นสิทธิใช่ไหม อ่า ข้าจะให้เขามานับถือศาสนาพุทธทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้แม้แต่พระพุทธเจ้าทรงพระชนชีพอยู่เห็นไหมก็มีศาสนาของอ่าชินะชีเปลือยของอ่า อะไรกูลืมหมดแล้วเห็นไหม นะ ของมหาวีระเห็นไหม เห็นไหมแล้วก็มีลัทธิอื่นๆแม้แต่ลัทธิของอ่า อ่าอาจารย์ของพระสารีบุตรพระโมคคัลลาก็เห็นไหม สัญชัยก็ยังเขาก็นับถือของเขาอยู่ จริงไหม มันเป็นไปไม่ได้ในคนประเทศไทยจะให้มาเชื่ออย่างเดียวไม่ได้มันผิดธรรมะ เพราะว่าคนมันต้องหลากหลายอย่าไปพูดถึงเรื่องชาวพุทธเลยอ่าพูดถึงเรื่องคนในในโลกดีกว่า เพราะธรรมะมันเป็นเรื่องของสากลเป็นคนทั่วโลกทั่วจักรวาลนี้นะส่วนจะนับถืออะไรไม่แปลกเลย คุณจะไปนับถือศาสนาไปนับถือสิ่งอื่นนับถือผีอะไรไม่แปลกเลย ท่านจะเป็นพราหมณ์เป็นอะไรไม่แปลก แต่แปลกที่ว่าพระที่มาบวชอยู่นี้ เท่านั้นแหละเป็นคนของอ่าเรียกว่าเป็นสมมุติสงฆ์ก็ตามหรือเป็นอ่านั่นมาสอนเอาธรรมะไปไปผิดเพี้ยนไปตีความเอาความเห็นตัวเองไปสอนเนี่ยถ้ามันผิดหลักก็แก้ไขซะก็ไม่เป็นไร จริงไหมล่ะ อ่า มันไม่มีปัญหาหรอกใช่ไหมแต่ถ้าดันทุลังอยู่ว่าตัวเองถูกมันไม่ได้เรามีพระไตรปิฎกเรามีหลักฐานมีกฎมีเกณฑ์อยู่ จริงไหมล่ะ มันผิดตรงนี้ อ่าถ้าคุณน่ะเป็นฤาษีไปนั่งใส่ชุดขาวใส่พระคำบอกว่าจะตั้งเป็นศาสดาเองน่ะไม่มีใครว่า
ได้เลย
ได้เลย เข้าใจไหม แต่ไม่ใช่ใส่ผ้ากาสาวพัดแล้วมาเป็นอย่างนั้น เข้าใจไหมอ่า จริงไหมล่ะ เห็นไหมศาสนาพุทธเนี่ยไม่ได้เสื่อมเพราะว่าศาสนาอื่นนะ ไม่ได้เสื่อมเพราะดินฟ้าอากาศเสื่อมเพราะพุทธบริษัทสี่นี้แหละไม่เข้าใจ อ่ะไม่เรียนรู้ไม่เข้าใจในพระธรรมคำสอนเข้าใจไหมเป็นสัทธรรมปฏิรูปนี่สัทธรรมปฏิรูปล่ะ ที่เอาความเห็นตัวเองใส่นี่เนี่ยเนี่ยนะนี่แหละเรียกว่าทำลายทำลายเลยแหละนะเรียกว่าสัทธรรมปฏิรูปนะเพราะฉะนั้น หลวงตาก็อยากฝากนะ ไม่มีผิดมีถูกหรอกกลับตัวกลับใจซะเนาะผิดก็ยอมรับผิดอ่ะนะ สอนไม่ได้ไงสอนไปตามครูบาอาจารย์สอนไปตามพระไตรปิฎกพุทธพจน์ไม่ได้ไง ฮะจริงไหมล่ะ ก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยยังเป็นปุถุชนอยู่ยังโง่อยู่ไม่ใช่เหรอ มาอวดว่าตัวเองรู้เนี่ยมันได้ที่ไหนอ่ะ จริงไหมล่ะ อ่า มันความเห็นของตัวเองล้วนๆแม่ไม่เข้าหลักเข้าเกณฑ์เนาะ